채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트!
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติเกิดเกิดเกิด
아파트 아파 트 아파트 아파트
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติเกิดเกิดเกิ ด
Whatever it's whatever it's whatever you like.